ทุกคนยังจำม้าบล็อกใน ซี เอ็ม ไมได้หรือเปล่าครับสำหรับคนที่เล่นม้า front แล้วคงเป็นอะไรที่น่าปวดหัวน่าดู แต่สำหรับคนที่เล่นสายอื่นเนี่ยเป็นความหวังเดียวที่จะสามารถทำให้เรานั้นชนะม้า front ที่สืบ ulti เซอุนได้ ใน ซี เอ็ม หน้าสนามเลโอครับ สนาม medium สองพันสองร้อย เมตรเนี่ยเราสามารถใช้ม้าบล็อกได้เหมือนกันครับอ่าแล้วแล้วม้าบล็อกเอ้ยพี่ ซี เอ็ม สนาม medium นี่มันทำม้าบล็อกได้ด้วยยังไงเหรอครับ มาเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าเราสามารถทำม้าบล็อกได้ยังไงกัน โดยม้าที่เราจะใช้บล็อกในครั้งนี้นะครับ มีแนะนำอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือไดวัสกาเลตสไมฟาคอนแล้วก็แม็กควินชุดขาวนะครับ โดยที่ใช้ได้ดีที่สุด ผมจะให้เป็นแม็กควินชุดขาวนะ เป็นม้าที่ปั้นง่ายแล้วก็ทำให้ได้ status ที่น่าจะบล็อกได้ดูดีที่สุดแล้วครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นไดวัสกาเลตได้เหมือนกันครับ เพราะว่าผม test มาแล้วนะครับว่ามันใช้บล็อกได้นะครับ ถ้าคุณทำตามเงื่อนไขทั้งหมดนี้ได้ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันก่อนว่าม้าบล็อกมันคืออะไร ม้าบล็อกก็คือม้าที่อัดค่ากล้ามเยอะๆ และก็ใช้ skill ในการวิ่งช่วงต้นเกมกับกลางเกมให้อยู่อันดับที่หนึ่งได้จนกว่าก่อนจะถึงเข้าโค้งสุดท้ายหรือ final นะครับ เพื่อที่จะทำการบล็อก ulti เซอุนไม่ให้ติดนะครับ ulti เซอุนจะทำงานก็ต่อเมื่อเข้าสู่โค้งสุดท้ายหรือระยะ last sprint แล้วอยู่อันดับที่หนึ่งจะเพิ่มอัตราเร่ง ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีม้าบล็อก ulti เซอุนจะไม่สามารถ pop ได้ตรงนั้นนะเพราะว่าเอ่อยังไงก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าม้า ตัวที่โดนบล็อกอยู่เนี่ย ไม่สามารถหลุดม้าบล็อกของเราออกมาได้นะครับ ulti เซอุนจะไม่ติดจะไม่ทำงานทันที แต่ ซี เอ็ม นี้จะมีมารุเซนซัมเมอร์นะครับซึ่งมารุเซนซัมเมอร์มีโอกาสที่จะหลุดได้เหมือนกันนะเพราะว่า ulti ของมารุเซนซัมเมอร์มันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่หนึ่งก็ติดได้นะครับแล้วก็ ulti ของมารุเซนซัมเมอร์ก็แรงพอที่จะส่งตัวเองเข้าเส้นชัยด้วยที่ไม่ต้องสนม้าบล็อกเลยด้วยซ้ำนะครับแต่เราจะมีโอกาสที่จะลดระยะห่างระหว่างสายการวิ่งอื่นๆอย่างเช่นเพลทหรือ N ที่กำลังวิ่งขึ้นมาให้สามารถมีโอกาสที่จะแซงมารุเซนซัมเมอร์หรือม้า front ตัวอื่นๆได้อ่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีบล็อกเนี่ยถ้าม้า front เนี่ยมันหลุดไปแล้วก็คือมันจะทิ้งระยะห่างมากๆครับจนม้าเพลทม้าสายอื่นไม่สามารถตามทันได้เลยนะครับอย่างภาพตัวอย่างที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้นะครับ ระยะดูห่างห่างจริง เพจเพจกับ front โคตรห่างอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะ คือถ้าเจอโอ้โหเรียบร้อยติดละ ติดระยะนี้ จะตามไงให้ทันวะ โอ้ย มีโดนแดงไปคนนึง โอ้โหเชี่ยระยะห่างมันห่างโคตรเลยว่ะมันตามไม่ทันจริงๆเลยเนี่ย โอ้ยโดนแดงเนี่ย แต่ขึ้นขึ้นได้อยู่นะ ขึ้นมาได้อยู่ ไหวไม่ไหววะ ไม่ไหวกับมารุเซน มันโหดเกิน ประมาณนี้ก็คือระยะที่สามารถ front สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าเรามีม้าบล็อกเนี่ยเราจะสามารถย่นระยะตรงนั้นให้เหลือพอที่จะสามารถแซงได้อ่าแต่มันไม่มีโอกาส แต่มันไม่ได้เพิ่มโอกาสชนะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนสนามไมล์นะครับ สนามไมล์มันเห็นผลชัดเจนมาก แต่สนาม medium เนี่ยมันเห็นผลนะ แต่ก็คุณก็ต้องลุ้นม้าเพจของคุณเหมือนกันว่าจะสามารถขึ้นมาได้หรือเปล่า หรือม้าเอ็นอย่างโกชิตเนี่ยจะสามารถขึ้นมาในอยู่ในระยะที่จะสามารถแซงได้หรือเปล่านะครับ มันสามารถโดนระยะตรงนั้นได้เนาะ แต่ว่าไม่ได้การันตีนะครับว่าจะชนะทุกเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นทางเลือกละกันสำหรับคนที่ต้องการที่จะเอ่อเอาชนะม้า front meta ต่างๆ แบบว่าโอ้โหม้าแดงนี่ปั้นไม่รู้จะไปลดมันไหวไหมก็มีม้า front เป็นตัวเลือกให้ละกัน แต่ว่าคนที่จะทำได้นั้นต้องทำตาม condition หลักของม้า front ที่เอ้ยของม้าบล็อกที่ทำยากกว่าเดิมนะครับอ่ามาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำยังไง โดยที่ ulti สืบทอดจำเป็นนะครับต้องเป็นของบาคุชินนะครับผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องเป็นของบาคุชินนะครับตัวหนึ่ง ulti จะทำงานก็ต่อเมื่อมีม้าที่พยายามจะแซงหรือว่าแซงไปแล้วนะครับ ตอนนั้นก็จะติด skill นี้ขึ้นมาแล้วก็พยายามชิงที่หนึ่งกลับมาให้ได้อ่าอันนี้จำเป็นมากๆเลย ถ้าเกิดว่ามารุเซน prop ulti แล้วมันหลุดไป เราจะได้ prop ulti บาคุชิน หรือบาคุชิน ให้สามารถแซงขึ้นไปได้อีกทีหนึ่งจำเป็นสุดๆครับอันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีมีโอกาสหลุดสูงมาก ต่อมาก็เป็น ulti ของไดวาสกาเลตอันนี้ถ้าใครใช้ไดวาสกาเลตเองอยู่แล้วไม่ไม่จำเป็นต้องหาสืบ แต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นใช้สืบอย่างเช่นของของแม่ควีนร่างชุดขาวเนี่ยอันนี้จำเป็นนะครับใช้คู่กับบาคุชินได้เลยนะครับ ก็คือ ulti จะติดก็ต่อเมื่อเลยครึ่งสนาม แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ หนึ่ง จะทำการเร่งความเร็วและได้อัตราเร่งขึ้นมาด้วย ที่สำคัญเลยคือได้อัตราเร่งนะครับมันจะทำให้เราสามารถที่จะยึดตำแหน่งที่ หนึ่ง ได้จนถึงโค้งสุดท้ายก่อน ulti เซอุนของม้า front ตัวอื่นจะติดนะครับ ประมาณนั้นก็คือจะเห็นผลได้ชัดๆเลยสำหรับ skill นี้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าต้องต้องมีสืบติดไว้นะครับ ต่อมาจะเป็น ulti ของสมัยฟอลคอน อันนี้มีความจำเป็นอยู่ไหม ถ้าเกิดว่าคนใช้สมัยฟอลคอนก็ไปสืบของบาคุชินกับทางฝั่งของไดวาสกาเลตได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครใช้ตัวอื่นเนี่ย อันนี้ก็เป็นอันที่รองๆลงมาเนาะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าความสำคัญจะไม่เท่ากับ ulti ของไดวาสกาเลตกับทางฝั่งของบาคุชินโอ มันมีโอกาสที่มา front หรือมารุเซนซัมเมอร์เนี่ยเพราะเอาตรงๆนะ เราเอามาจัดการมารุเซนซัมเมอร์แค่นั้นแหละ ผมจะพูดถึงมารุเซนซัมเมอร์นะตอนนี้มา front อะ <laughs> โอเค นั่นแหละ มันจะสามารถทำให้เราเร่งแซงมารุเซนคืนมาได้ ถ้าเราสืบ ulti ของบาคุชินนะ อ่ะ ulti ของสมัยฟอลคอนก็คือช่วงกลางเกม จะเร่งความเร็วเพื่อชิงตำแหน่งที่ หนึ่ง ก็ง่ายๆตรงตัวแล้วมันจะติดตอนช่วงมันต้นเกมกลางเกมเนาะติดค่อนข้างใกล้ แต่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าม้า front เนี่ยใน ซี เอ็ม Medium อะ power จะไม่ได้เยอะมาก ส่วนใหญ่ผมเห็นก็ประมาณ เจ็ดร้อย ขึ้นกันนะประมาณ หกเจ็ดร้อย อ่ะ มีถ้าหลุดหลุดมาหน่อยแบบคนเทพๆหน่อยก็จะประมาณ แปดร้อย มีไม่เกินนี้ สามารถนำได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมกลางเกมเลย ถ้าเกิดว่าม้าบล็อกของเรามี power ประมาณ เก้าร้อย ขึ้นไปนะ ต่อมาก็เป็นค่าพลังที่ควรจะมีนะ speed ผมให้ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย นะ อาจจะน้อยกว่านี้ได้ เพราะว่าม้าบล็อกที่เอามา test ของผมเนี่ยพาไอ้ speed มันแค่ห้าร้อยกว่าๆเอง แต่ผมว่าถ้าเอาชัวร์เนี่ยหกร้อยขึ้นน่าจะดูดีกว่านะครับ อ่า ต่อมาก็เป็นค่า stamina ผมแนะนำว่าต้องมี หกร้อย ขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่านี้ผมลองแล้วไม่ไหวนะครับ ไม่ไหววิ่งวิ่งไม่จบนะครับ หรืออาจจะใช้ skill รี stamina ช่วยก็ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องการ skill เร่งความเร็วกลางเกมเร่งความเร็วต้นเกมมากกว่านะครับ ถ้าเลยถ้าเกิดว่าเราเอาไปเสีย skill point กับ skill รี stamina เนี่ยมันอาจจะดูไม่คุ้มเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ทำให้มันถึง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย จะทำการสืบมาก็ได้นะครับ สืบ stamina ขั้นต่ำสัก หก ดาวอะไรเงี้ยเออหก เจ็ด หกถึงเก้าดาวประมาณนั้น เพราะว่าเราจะอัพค่า power เป็นหลัก โดยการอัพค่า power เนี่ยมันจะได้ค่า stamina มาด้วย มันมันก็จะพอเฉลี่ยเฉลี่ย stamina ที่เราไม่ได้อัพไปได้นะครับอ่าต่อมาเป็น power นะครับ ผมแนะนำที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะ น้อยกว่านี้ได้ไหม น้อยกว่านี้ควรจะไม่ต่ำกว่า เก้าร้อย ครับ อ่า แต่พันหนึ่งเนี่ยการันตีเลยว่าบล็อกแน่ๆครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ส่วน เก้าร้อย นี่มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเจอมาคนที่เล่นมารุเซนปั้นมาตึงๆเลยเนี่ย ค่า power เขาเนี่ย แปดร้อย กว่าๆบวก skill เขียวอาจจะเกิน เก้าร้อย เลยได้นะครับ เพราะฉะนั้นระวังให้ดี ผมแนะนำว่าที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เป็นจุดที่โอเคละ แต่ถ้าได้น้อยกว่านั้นขอไม่ต่ำกว่า เก้าร้อย ประมาณนี้ ต่อมาค่า gust นะครับ สามร้อย ขั้นต่ำครับ สามร้อย ขึ้นขั้นต่ำ ค่าวิทให้ หกร้อย ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราได้ skill กลางเกมเยอะๆ เราจะมีโอกาสติด skill เยอะขึ้น หกร้อย เป็นจุดขั้นต่ำแล้วครับ ได้เยอะกว่านี้ก็ดีครับ ได้เยอะกว่านี้ควรจะ เจ็ดร้อย ขึ้นครับ แต่ว่า หกร้อย ผมให้เป็นขั้นต่ำแล้วกันว่าสามารถใช้ได้แล้วนะครับ ต่อมาเป็น skill จำเป็นที่ควรจะมีครับ อย่างแรกเลยครับ ถ้าไม่มีเล่นไม่ได้เลยครับ Groundwork Groundwork จะเป็น skill เร่งอัตราเร่งที่ติดเร็วที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้งาน สาม skill ก็คือติดเลยนะครับ หา skill เขียวกับประตูมาให้มันครบ สาม อันให้ครบ top Groundwork ให้ได้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเลยนะ เพราะว่าม้าฟอนต์หรือมารุเซนตัวอื่นๆเนี่ยเขามี skill นี้กันหมดครับ การที่ไม่มี Groundwork จะทำให้ม้าบล็อกของคุณเสียเปรียบครับ จะใช้ Early Lead แทนเหมือนบล็อกคุชินตัวนั้นก็ที่ผมทำตอนนั้นอาจจะยากแล้วนะ เพราะว่าบล็อกคุชินตัวนั้นอ่ะมันค่อนข้างจะสามารถเฉลี่ย status ไปอย่างอื่นได้ค่อนข้างเยอะ power มันพันสองครับตัวนั้นอ่ะมันเลยไหวนะครับ แต่ว่าใน ซี เอ็ม Medium อ่ะเราไม่สามารถดัน power ให้มันได้เยอะขนาดนั้น ถ้าคุณไม่ได้ใช้แบบแม็กควีนขาว หรือว่าสมัยฟอลคอนนะ ถ้าคุณใช้ไดวาสกาเลตค่า power ของไดวาสกาเลตมันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าๆเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณสามารถแบบดันได้สุดๆจริงๆนะ มันจะอยู่ที่ประมาณนั้น แต่ แปดร้อย นี่ผมไม่แนะนำนะ โอเค ต่อมาเป็น skill เข้าโค้งของคิตะครับ ถ้าใครใช้การ์ดคิตะก็ควรอัพมา เพราะว่า ซี เอ็ม นี้ทางโค้งมันเยอะนะครับ skill เข้าโค้งสำคัญเหมือนกัน เค โอ เอ็ม High แนะนำว่าให้มีนะครับ มันจะเป็น combo คู่กับ Groundwork เนาะ มันจะติดเร่งความเร็ว มันจะทำให้เราสามารถเอ่อชิงตำแหน่งที่หนึ่งได้ตั้งแต่ต้นเลย มันเราจะไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้วว่ากลางเกม skill ความเร่งกลางเกมอะไรมันจะติดไหม ช่วงกลางเกมแล้วก็รอลุ้นให้ว่าเออ skill พวกอัตราลงอัตราเร่งเนี่ยให้มันให้มันแบบสามารถเราได้อยู่ที่หนึ่งก็พอ รอ ulti บล็อกคุชินหรือรอ ulti ทางฝั่งของไดวาสกาเลตติดก็พอ เพราะนั้นอะ Tail Aim High อะจำเป็นเหมือนกันนะครับ ต่อมา Leading Pearl ครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกแซงในช่วงต้นของการแข่งขันครับ อันนี้หาได้จากการ์ดของ Silent Suzuka นะ อันนี้ก็จำเป็นมากๆเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้จำเป็นเป็นจำเป็นเหมือนกันนะครับ Killing Tem Up Turbo อันนี้ถ้าใครเล่น Daiwa Scarlet ครับ ไม่ต้องหาเลยครับ ใส่ Killing Tem มาเลยนะครับ วิ่งอยู่ในกลุ่มนำครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งอยู่ที่หนึ่งก็ได้ครับ อันนี้ก็ติดเหมือนกัน เป็นสกิลที่ดีมากๆสกิลหนึ่งเลย ถ้าใครเล่น Daiwa Scarlet อัพสกิลทองมาเลยครับ ดีมาก ต่อมาครับ Early Lead Early Lead เป็นสกิลเพิ่มอัตราเร่งช่วงต้นการการแข่งขันของสายวิ่งนำที่ดีมากๆอีกอันหนึ่งเหมือนกัน ดีรองลงมาจาก Groundwork ครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผมก็ใช้ Early Lead นี่แหละ ใส่ให้บล็อกคุชินผมบล็อกพวกม้าที่มี Groundwork ได้ แต่สนาม medium อ่ะยาก เพราะว่ามันมีระยะทิ้งที่ค่อนข้างจะห่าง ถ้าไม่มี Groundwork มันจะตามไม่ทันนะครับ เพราะนั้น Early Lead อ่ะใช้คู่กับ Groundwork ได้ แต่ไม่ควรใช้แค่ Early Lead อันเดียว ควรจะมี Groundwork นะครับผม ต่อมาเป็น Fast Pace ครับ Fast Pace ก็อยู่ในการ Silent Suzuka อีกแล้วเหมือนกันนะครับ สกิลดีมากสกิลนี้กลางสนามเร่งความเร็วกลางสนามสำคัญมากเหมือนกัน สกิลพวก front ต่างๆ front straightaway front corner อันนี้ใส่มาให้ดูเฉยๆเพราะว่ามันอยู่ในการ์ดของมิโฮโนะบุรบง ซึ่งเป็นการ์ดกล้ามที่เราจะได้ใช้เหมือนกัน ก็คือถ้ามันมาสกิลพวกนี้มาแล้วแต้มคุณเหลือๆเนี่ยอัพได้เหมือนกันครับ เพราะว่าทางตรงคุณก็มีโอกาสติดทางโค้งคุณก็มีโอกาสติดยังไงซะเราก็ต้องการความเร็วเพื่อเร่งให้เราอยู่ที่ หนึ่ง ได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะสกิลพวกนี้ก็จำเป็นอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดแนะนำนะครับ การ์ดแนะนำก็จะมีของ Silent Suzuka ครับ Silent Suzuka มีทุกอย่างที่คุณต้องการ Silent Suzuka คุณสามารถไปหายืมเพื่อนได้นะครับ จาก uma โมเอะเนาะ คุณพิมพ์ uma โมเอะโมเอะเข้าไป แล้วคุณก็กดเข้าเว็บ ต่อจากนั้นคุณก็มาที่ Support Card นะครับ แล้วก็กดหา อ่า นี่ เอ่อ เป็นการ์ด speed อ่า การ์ด speed แล้วคุณก็หาเลยว่าการ์ด Silent Suzuka อยู่ตรงไหน เอ่อ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ นี่ Silent Suzuka แล้วคุณก็แค่ยืมการ์ด Silent Suzuka มา กดคัดลอกแล้วก็ไปใส่ add เพื่อนยืมการ์ดได้ชิวๆเลยนะครับ Silent Suzuka โดยที่ Silent Suzuka เนี่ยมันจะให้สกิลเราครบเลยครับ Front Runner Searcher อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ มี Fast Pace อันนี้ได้ใช้ครับ อันนี้ก็ได้ใช้ครับ อันนี้ก็ได้ใช้ครับ Leading Pearl ก็ใช้ มี Early Lead ด้วยครับ ไอ้ Final Power อันนี้อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันติดตอนโค้งสุดท้ายเนาะ เราเราไม่ได้เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ตรงช่วงสุดท้ายขนาดนั้นละประตูด้วยอ่ามีประตูด้วย สกิลครบเลยครับ ที่จำเป็นสำหรับสาย front นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ด Silent Suzuka เนี่ยผมแนะนำว่าเออถ้ายืมใช้ได้ก็ยืมใช้ก็ดีเหมือนกันไม่แย่ แต่อาจจะได้ค่า speed น้อยหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่เท่ามันรุ้งไม่บ่อยเท่าคิตะนะต่อมาครับการ์ดคิตะการ์ดคิตะเป็นการ์ดสามัญประจำอยู่แล้วเนาะเราสามารถดันค่า speed ได้ห้าถึงหกร้อยเลย ถ้าเกิดว่าคิตะแบบว่ารุ้งดีๆนะครับ <laughs> เออถ้าคิตะไม่รุ้งก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นก็คือเราจะหาสกิลเข้าโค้ง Professor อันนี้แหละ คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีสกิลของ Silent Suzuka เนี่ยเราก็ควรจะเอา Professor ของคิตะมาไว้ติดตัวไว้นะครับ แล้วก็คิตะมันให้ประตูด้วยเนาะ ต่อมาเป็นการ์ดกัสนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่จะหา groundwork ใส่ การ์ดใบนี้ผมมองว่าโอกาสได้ groundwork ง่ายที่สุดละ ง่ายที่สุดในการ์ดที่มี groundwork ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับของ การ์ดแอร์กรุ๊ปผมมองว่าค่อนข้างจะโอเคเลย ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่มีสืบกาเวิร์กแล้วอยากจะได้กาเวิร์กเนี่ยไปลุ้นของแอร์กรุ๊ปได้นะครับ ต่อมาก็เป็นการ์ดผู้ช่วยของคุณทัศนะ อันนี้เอาแค่เทเวลไฮกับประตูทองครับ แต่ว่า status อาจจะไม่ได้บวกเพิ่มนะ เพราะฉะนั้นก็ชั่งใจดูแล้วกันนะครับว่า status ที่คุณทำได้เนี่ย คุณทำได้พอที่จะไปบล็อกหรือเปล่า ถ้าคุณทำได้พอคุณจะใส่การ์ดคุณทัศนะไปอีกใบหนึ่งก็ได้เพื่อเอา skill เทเวลไฮแล้วก็ประตูทอง แต่ถามว่าประตูทองสำคัญขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เราเอาแค่ประตูกับ skill เขียวเพื่อมา prop กาเวิร์กเฉยๆ ถ้ามัน prop กาเวิร์กได้ยังไงเราก็บล็อกได้ครับต่อมาเป็นการ์ด power ที่แนะนำนะครับ ใช้ได้หมดทุกใบเลยในนี้นะครับ แต่ว่าที่แนะนำที่สุดเลยก็คือจะเป็นของทางฝั่งของการ์ดมิโฮโนะบูรบงเนาะใบนี้ ใบนี้แนะนำที่สุดเลยนะ เพราะว่า skill ที่ให้ค่อนข้างจะครบนะ skill ครบเลยของสาย front แล้วก็มี Early Lead อ่า skill เร่งต้นเกมที่จำเป็นสำหรับเราด้วยนะครับ แล้วก็มีประตูด้วยครบเลยนะครับใบนี้ติ๊กไว้ใบหนึ่งแล้วจะใช้คู่กับวอดก้าก็ได้นะครับวอดก้าให้กล้ามแรงมาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สืบกล้ามเลยเนี่ยวอดก้าสามารถดันกล้ามได้ หกถึงเจ็ดร้อย เลยนะครับ ถ้าเกิดสำหรับคนที่มีวอดก้าขัดเต็มๆนะ แต่วอดก้าขัดศูนย์ก็อาจจะได้ประมาณ หกร้อย ต้นๆถึงเจ็ดร้อยนะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยวอดก้าขัดเยอะมันก็จะสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อ่า skill อาจจะไม่ได้ดูดีมากนะ แต่ว่าพอมี Straight Away Adept หรือเอ่อ Medium Straight Away ซึ่งเป็น skill ทางตรงนะอันนี้อาจจะไม่เหมาะกับ ซี เอ็ม นี้แต่ทางตรงอ่ะถ้ามันได้เร่งก็ก็โอเคอยู่ ต่อมาเป็นการ์ดนี่ครับผมการ์ดที่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วนะเวลาทำหา front แล้วก็อันนี้เพราะว่าผมไม่มีการ์ดใบอื่นหากาเวิร์กแล้ว ถ้าคุณจะหาการ์ดกาเวิร์กจากการ์ดของเอ่อโอคุริแคปเนี่ยผมบอกเลยว่ายากอยู่ถ้าคุณดวงไม่ดีจริงๆ เพราะโอคุริแคป skill การ์ดที่มีมันเยอะมาก โอกาสที่คุณจะได้กาเวิร์กมันเลยโดน skill อื่นเฉลี่ยไปเยอะพอสมควร และที่สำคัญเลยคือรุ้งมันไม่แรงด้วยครับการ์ดโอคุริแคป <laughs> คือถ้าไม่มีขัดเยอะๆนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีการ์ดใบอื่นจะหากาเวิร์กแล้วอ่ะก็ใบนี้ก็ได้ แต่คุณต้องลุ้นแบบหนักๆเลยนะ ว่ากาเวิร์กมันจะออกให้ไหม ผมทำได้ว่าสกาลิตมาประมาณ หกเจ็ด ตัวกาเวิร์กไม่ออกเลย ต่อมาเป็นการ์ดเอ่อการ์ดแจกฟรีเนาะของกิจกรรมว่ายน้ำอันนี้มีแค่อัพเทอร์โบครับอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แต่ถ้าจะใส่สามกล้ามใบนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกได้เหมือนกัน ต่อมาครับการ์ดใบนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ ถ้าสำหรับใครที่มีสืบกาเวิร์กแล้วก็ได้กาเวิร์กแน่ๆครับ จะมีโอกาสได้ skill เขียว สอง skill เลยเนาะของการ์ดนิชิโนะฟลาเวอร์นะ การ์ดใบนี้จะมีฮัตชิน Firm Condition แล้วคุณก็หาประตูมาใส่ซะก็จบแล้วนะไอ้ skill เขียวเนี่ยถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าจะไม่มีแต้ม skill ไปอัพอย่างอื่นนะครับอัพมาแค่อัพมาแค่ขั้นเดียวพอครับอัพมาแค่ขั้นเดียวพอให้ prop กาเวิร์กได้ก็พอ ไม่จำเป็นต้องอัพสองขั้นนะแล้วก็ skill ก็มี Straight Away Acceleration กับ Straight Away Adept เป็น skill ความเร็วทางตรงนะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอาละไปท้ายเลยนะถ้าเกิดว่า skill เร่งความเร็วกลางเกมอะไรของสาย front มันมาหมดแล้วแล้วก็แต้ม skill เหลือจะอัพก็ได้ครับต่อมาเป็นการ์ดวิทที่แนะนำครับแนะนำอย่างต่ำควรใส่ประมาณใบหนึ่งถึงสองใบนะครับที่ดูดีที่สุดจะเป็นของเอ่อแอคเนตทักกิออนเนาะเพราะว่าถ้าเทียบในทั้งหมดนี้แล้วแอคเนตทักกิออนมันรุ้งแรงพอๆกับทางฝั่งของ เอ่อนิชิโนะฟาเวอร์แล้วก็ไฟโมชั่นเลยนะครับ แล้วก็ skill ก็ดีด้วยนะครับ มี medium cross นะ มีเร่งความเร็วทางโค้งของ medium มีอัพเทอร์โบแล้วก็มี skill แดงแถมให้ skill แดงนี่จะอัพมาหรือไม่อัพก็ได้นะครับ ถ้าแต้มมันเหลือก็อัพมาหน่อยก็ได้นะครับ ขอซะหน่อยอ่ะ ขอ stamina ซะหน่อยอ่ะ ขอด่าสักนิดนึงอะไรเงี้ยเออ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นการ์ดของทางฝั่งของเมจิโรโดเรียเนาะ มีอัพเทอร์โบกับ Sunning Day ใครจะหา skill เขียวก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นทางฝั่งของเอ่อไฟโมชั่นไฟโมชั่นจะมี corner def อันนี้เขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะ เราสนใจที่ skill เข้าโค้ง skill แบบ skill วิ่งมากกว่า skill วิ่งหาได้จากนี่เหมือนกัน แล้วก็นิชิโนะฟาเวอร์ครับ จะมีแดงลด speed ของสาย front อันนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะ อาจจะดูดีกว่าลด stamina ด้วยนะบางที แล้วก็มีเทลไฮกับทัชชินนะครับ หา skill เขียวได้จากการ์ดใบนี้ได้เหมือนกัน อ่า ประมาณนี้ม้า ประมาณนี้วิธีการปั้นม้าบล็อกเนาะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ replay ม้า replay แบบว่า replay ม้าบล็อกที่มีคนเอามา test ใน stream เนาะว่ามันสามารถบล็อกได้จริงไหม แล้วก็สรุปด้วยนะครับว่าม้าบล็อกเนี่ยควรจะปั้นหรือไม่ควรปั้นยังไงนะครับไดวาสกาเลตบล็อกโอ้ยอาบล็อกได้ไหม เดี๋ยวมารอดูกัน ถ้าบล็อกไหวนี่คือโหดเลย มารุเซนตัวเดียวอ่ะ มารุเซนไม่เยอะด้วย
さあゲートが開いた。各 Uma musume 揃って綺麗なスタートを切りました。
ถ้าไม่เจอคนอ่ะผมว่าคุณ
集中してましたね。好レースが期待できそうです。
เข้าตูเวแหละพลังโหดมาก
期待通りの結果を出せるか。いちばん人気スペシャルウィークマルゼンスキー、快調に飛ばしていきます。
รอตบเด็กกรุ๊ปเอแหละถ้าเกิดว่าไม่เจอคนที่มันนี่
さあ花に立ったのはマルゼンスキー。
บล็อกได้ไหม ไดวะ
このままリードすることができるか。ダイワスカーレットマルゼンスキー、序盤からやり合っています。
หวังเธออยู่นะ อุ้ยไดวะบล็อกได้วะ เฮ้ยไดวะบล็อกได้ไดวะบล็อกได้ถ้าถ้าถ้า
いいライバル関係になりそうですね。
status ถึงมันบล็อกได้เว้ยดูดูดิดูดูไดวะนี่มัน
先頭はダイワスカーレット、単身で飛ばしていきます。にばん手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー。いちコーナーから
จะบล็อกได้สุดไหม ต้องรอดูกัน โอเค
コーナーへ向かっていきます。
ขอขอแล้วนะไดวะบล็อกให้ได้สุดๆดิ
ハナを奪っていったのはダイワスカーレット、続いてマルゼンスキー、オグリキャップ、さんばん手に馬身差エアグルーブ、ごばん手にアグネス・タキオ、そしてその後ろから行くのがスペシャルウィーク、に馬身離れてゴールドシップ、シンボリルドルフ、並んでくるいち馬身差ナイスネイチャー。
จะได้รู้ว่ามันทำได้จริงๆจะได้เอาไปเป็นเอ่อ คลิปตรงนี้อ่ามันบล็อกได้อยู่เว้ย ต่อเอ้ยไม่ห่างไม่ห่างเพจไม่ห่างมาก อ่าตอนนี้ผมว่าถ้า ไดวะสกาเลต บล็อกได้เนี่ยเพจ
ダイワスカーレット先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
มีเพจมีภาพ อุ้ยคิวลูกเทมติดกลางสนาม
ダイワスカーレット、彼女の脚質には合っていますね。
ยังไงมารุเซนตามทันไหม
だいにコーナーを抜け向こう正面に入った。
ตอนนี้ไดวะสกาเลตยังบล็อก
順位を振り返っていきます。先頭は依然ダイワスカーレット、いち馬身リード、続きましたマルゼンスキー、さんばん手にオグリキャップ、いち馬身離れてエアグルーブ、アグネスタキオ追走、内の方からスペシャルウィーク、その後ろからゴールドシップ、に馬身さん馬身開いてシンボリルドルフ、その後ろナイスネイチャー、
บล็อกแบบ บล็อกได้อยู่โอ้โหดิมารุติด หนึ่งแดง ยังไงมารุเซน ulti มารุเซนติดนะครับแซงได้ไหม ulti มารุเซนติดแซงไม่ได้เอา ulti ไดวะพ็อป ulti ไดวะพ็อปหลังมารุเซน อ่า มาได้ระยะเพิ่มอีก เฮ้ยนี่มันบล็อกมันพับเก้าร้อยเนี่ย
意気揚々と先頭を行きます。ダイワスカーレットもう勝負展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。
ได้ไหวเว้ยได้บล็อก ulti เซอุนเว้ย เชี่ย ได้บล็อกเฉย
息を入れるタイミングがあればいいですが。
เอ้ยบล็อกได้บล็อกได้จริง
だいよんコーナーカーブ、ここからスパート、
อันนี้มาบล็อกใครเนี่ยแสดงตัวหน่อยดิ
一気にレースが動きます。
โอเคมาเชฟชิปติดกันหมดละโกชิปมาหลัง
マルゼンスキー、ここで抜け出した。勝負は最後の直線に持ち越された。
ยังไงโกชิปมาเพจมาทันหรือเปล่า
じりじり詰めるオグリキャップ、オグリキャップ前を狙っているのはスペシャルウィーク、まだ抑えてた。
ตอนนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยมารุเซน ระยะตกมาเยอะเลยโดนโดนโอกุริแคปผม
さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った。
จ่อหลังเข้ามาแล้วครับตอนนี้ยังไง ยังไงครับทางฝั่งโอกุริแคปตามหลังเข้ามาครับโกชิปตามหลังขึ้นมาเหมือนกันนะโกชิปยังไงครับวิ่งขึ้นมาแล้วตอนนี้มาฝั่งของโอกุริครับ
オグリキャップ並びかけてきた。先頭は二人が一騎打ち、抜け出したのはマルゼンスキーだが後続も追いすがる。
ulti ติดขึ้นมา แต่ว่ามีเงื่อนไขต้องโดนไอ้เกิดแซงโค้งสุดท้ายมาแล้วครับ ulti โอกุริแคปจะไหวหรือเปล่าครับเร่งความเร็วทางตรงขึ้นมาแต่โกชิปไล่หลังมาชิปหายละ วิโกชิป เกือบโอ้โกชิปมันมาขนาดนี้ได้ได้แค่บล็อกนะเนี่ย ได้ว่าผมได้ว่าคุณโยคุณโย เก่งมากเก่งมากเก่งมากผมเมื่อเมื่อวานผมพยายามจะทำเอ้ยเมื่อตอนนั้นผมพยายามจะทำแบบนี้แหละแต่ผมไม่ได้เว้ยเดี๋ยวขอดู stat ของคุณแป๊บนึงนะเอ้ยผมขออนุญาตเอาไดว่าคุณไปออกคลิปนะเว้ยไดว่าคุณไปไหนแล้ววะไดว่าล่วง อ่ะนี่คือไดวะเอ้ยไม่มีกราวแต่โอ้ status มันผ่านทุกอย่างเลยเว้ย หกร้อยเก้าร้อยสเตย์ไม่ใส่เพิ่ม อ่ามีเร่ง ของโกของปักคุชินมี ulti ตัวเองมีเลี้ยวโค้งมี อิสออน อิสออนนี่ได้จากไหนเนี่ย เอ่อ อิสออนคิดเรื่องเทมเออร์ลี่ลีดกาวเวอร์เออมีกาวมีกาวมีกาวลืมโทษโทษโทษต้องมีกาวนะ มีกาวมีกาวมีประตูมีเร่งความเร็วมีเร่ง medium มีเร่งทางตรง เชี่ย อันชีมาก ขนาดติดยังไม่ถึงสองที่นั่นนั่นน่ะเออผมขอผมขอได้วะตัวนี้อีกสักสองสามตานะได้ไหม ก็คือไม่ต้อง test ต่อละเอาสอง test พอ อาจจะสามนะหรือสามแล้วก็ติดติด ผมไม่มี tail อ่ะน่าจะดีกว่านี้ถ้ามี tail ถ้ามี tail นี่สวยเลย
晴れ渡る空の
ไปได้ไหม
今スタートが切られました。
เอ้ยมีติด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 อยู่ติดอยู่
uma musume 揃って綺麗なスタートを切りました。
อ่ะแต่จะไปได้ไหมอีกเรื่องนึง
先行争いはダイワスカーレット、さんばん
อุ้ยระยะดีอยู่นะไดวะ
マルゼンスキー、ダイワスカーレット快調に飛ばして行きます。
อุ้ย เออมันบล็อกได้จริงมันบล็อกได้มันบล็อกได้อยู่
スカーレット逃げる
ยังไงไดวะสกาเลต
先頭、続いてさんばんマルゼンスキー、ダイワスカーレット、さんばんマルゼンスキー、ふたりの競り合いは続いている。オグリキャップ落ち着かない様子。
โอ้รี stamina ขึ้นมา ขอขอดูด อุ้ยติดรัดโอกุริ test status เตะขา front สินะโอ้ยแต่อุ้ยหลุดไปได้ตัวหนึ่งหลุดได้ไหมหลุดไม่ได้วะไม่ยอมว่ะสกาเลตไม่ยอม เริ่มติดละเริ่มติดละ skill skill เข้าโค้งอะไรเริ่มติดกันละ โอ้บังบังมิดเลยอันนี้คือบังมิดเลยจังหวะนี้โอ้โหไดวะไดวะใครเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ดิ มารุเซนใครอยู่ตรงนี้เนี่ย
外を回ります。東海
วันนี้หนักจัดอยู่นะ
離れてアグネス・タキオン、にコーナー回って
แต่เริ่มแต่เพจเริ่มขึ้นมาละเอ้ยระยะเพจกับระยะ front มันห่างมันมันห่างกันน้อยลงเห็นไหมเห็นไหมพวกคุณเห็นใช่ไหมว่าระยะเพจกับระยะ front ตอนแรกตอนแรกตอนแรกเพจอยู่ตรงนี้นะรอบที่ไม่มีบล็อกอะ
東海帝王
เอาละโกชิผมมาละ ดูซิว่าโกชิผมจะขึ้นมาได้หรือเปล่า
少し離れてきゅうばんマルゼンスキー、外から
โอ้โห
アグネス・タキオン、
คือถ้าโกชิปได้ระยะขึ้นมานี่โอ้เลยนะแผนร้ายไอ้แผนไม่แผนแม่งได้จริง อ่ะตอนเนี้ย ตอนนี้ยังไงแต่ว่าสกาเลตเฮ้ยบล็อกได้มันบล็อกสุดมันเอาจัดแต่ว่าสกาเลตมันทำได้จริงเนี่ยคูบล็อกมิดเลยตอนนี้เพจอะโอกุริมาซะ
最後の直線へとかけていきます。
ตอนนี้เข้าโค้งมาแล้วยังไงทินเนอร์ติดขอลด speed หน่อยครับขอหนึ่งแดงครับเพจติดแล้วเหมือนกันโอ้โหโอกุริผมไม่ไหวว่ะ
ここで抜け出した最終
โดนแซงว่ะ
最初に立ち上がったのははちばんマルゼン
โอ้ติดบล็อกโอกุริผมติดบล็อก ก็แต่หลุดไปได้อยู่นะ มามารุเซน ว่าแต่มันทำให้ระยะเพจกับระยะ front มันห่างกันไม่มากเว้ย
リードを開いて
เนี่ยเนี่ยดูดิ คือไอ้รอบ test รอบแรกๆอะระยะ front มันห่างมากเลยนะ อันนี้คือเพจวิ่งตามทันนะเว้ย อันนี้คือเพจวิ่งตามทันนะ มันบล็อกได้จริง แต่มันไม่ได้การันตีชนะนะ มันสามารถลดระยะ มันสามารถลดระยะทางของเพจได้แบบเยอะมากอะคือ คือเราเห็นใช่ไหมตอนเรา test รอบแรกอะที่ front มารุเซนมันแบบห่างกับเพจโคตรๆอะมันทำให้เพจอะมันวิ่งตามทันเว้ย ไอ้ไดวาสกาเลตตัวเนี้ย เห็นไหมตามที่ผมบอกมันแค่เพิ่มโอกาสชนะไอ้ลองอีกตาดูหน่อยเชฟ อาร์ โอเคได้ได้อีกตาอีกตา ไฮเดอร์ใช้ได้อยู่
晴れ渡る空の
แต่ go home ของเรือทองไม่ติด
娘揃って綺麗なスタートを 切りました。
<laughs> เออมันไม่ติดแต่ go home มันเศร้า
これは位置取りが熾烈になりそうですね。現在最高峰はいちばん人気のスペシャルウィーク。
อืมน่าลองทำโอโคดี power เยอะกว่านี้วะ
この状況どう見ますか。直線勝負にかけているんでしょう。終盤に期待です。いちばんマルゼンスキー、快調に飛ばしていきます。
อืม เอ้ย บังได้ไหมโดนลด stamina ไปนิดนึง
花を奪っていったのはいちばんマルゼンスキー。
โอ้โห
続きましたダイワスカーレット。早くも激しい競り合い。に馬身さん馬身開いてろくばんマルゼンスキー、さらには
สกาเลตพยายามอยู่ โอ้บังเหมือนรอบรอบนี้น่าจะ
いちコーナーから
รอบนี้จะไม่ได้หรือเปล่า
へ向かう。さあ花に立ったのはいちばんマルゼンスキー。このままリードすることができるか。
รอบนี้ รอบนี้มีอะไรไม่ติดไหม
続いてダイワスカーレット、に馬身差ろくばんマルゼンスキー、そしてアグネスタキオ、いち馬身差ごばんオグリキャップ、少し後ろからにばんオグリキャップ、少し離れてシンボリルドルフ、よん馬身離れてナイスネイチャー、その後ろスペシャルウィーク。
มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแหละ ขนาด บล็อกคุชินที่ว่าโหดๆผมยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่แปดสิบนะบล็อกคุชินตัวนั้นนะ <laughs> บล็อกน่าจะไม่ได้แล้วป่ะ
意気揚々と先頭へ行きます。いちばんマルゼンスキー、どうでしょうこの展開。
ได้วะ ยังไง ไม่ไหวแล้วมั้งไม่ไหวอยู่
分かってしまっているかもしれません。
คิลเลอร์เทมติดอะ โอ้วอลเซนก็
一息つけるといいですが。向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそじゅう馬身。順位を振り返っていきます。
วอลเซนก็ไม่ยอมเหมือนกันมี skill ติดเหมือนกัน ยังไงจะได้ไหม โอ้โห เรียบร้อยละไปละ
先頭変わらずいちばんマルゼンスキー、いち馬身離れてダイワスカーレット、その後ろくばんマルゼンスキー、それを見るようにアグネス・タキオ、にばんオグリキャップ、ごばん手差がなくごばんオグリキャップ、さらにシンボリルドルフ、そしてその後ろから行くのはナイスネイチャー、その後ろにスペシャルウィーク。
เรียบร้อยเลย แบบนี้ไม่ติด กาวไม่ติดป่ะแบบนี้น่าจะใช่นะ กาวติดช้าอ่าโอเค ถ้าภาพนี้ก็ประมาณนี้เลย ถ้ากาวไม่ติดก็เรียบร้อย มันหลุดไปละ ถ้ามันหลุดไปแล้วระยะห่างของ ของ front กับเพจมันมันก็ประมาณนี้เลยเว้ย
いちばんマルゼンスキー、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。いちばんマルゼンスキー、彼女の脚質には合っていますね。
โอ้โหหนักจัดอะ โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าแบบเข้าไปเจอมารุเซนโดยที่ไม่มีบาร์บล็อกแล้วมันจะเป็นยังไง
まもなくだいよんコーナーカーブ、内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ差がある。
เขียวไม่มีก็ลุ้นดวงครับ
ここから先頭を捉えることはできるぞ。
โอ้โหคุณดูระยะห่างระหว่าง
最後の直線で勝負が決まるぞ。
เพจกับเพจกับ
最後のコーナー、最初に立ち上がったのはいちばんマルゼンスキー、
front ดิ เวลาบล็อกไม่ติดมันก็ประมาณนี้อะนะ
どうなるアグネス・タキオン、いちばんマルゼンスキー、
ไม่ได้ระยะเลย ไม่ได้ไม่ไม่ไม่สามารถทำระยะสู้กับมารุเซนได้เลย
もはや独走状態。残りにひゃく。
skill วิ่งมีโอกาสติดช้า
強い。いちばんマルゼンスキー、逃げる逃げる。いちばんマルゼンスキー、リードはよん馬身。強さを見せつけたいちばんマルゼンスキー、ゴール板を駆け抜けた。
อืม โอเค มันบล็อกได้จริงนะแต่ว่า มัน มันไม่ได้แบบเวอร์อะไรขนาดนั้น
これは見事な走り。
แต่ว่ามันต้องทำ condition ให้เสร็จอะ คือถ้าคุณสามารถปั้นมา อย่างที่ผมบอกอะถ้าคุณปั้นมาบล็อกได้อะ แบบว่าแบบได้ดีดีแบบดีมากจริงๆมันจะบล็อกได้ตลอดเลย แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็ต้องลุ้น ไอ เอ็น จี นะ แต่ถ้ามันติดแล้วมันก็พอจะช่วยได้ อยู่นะ ทำให้ม้าเพจของคุณมันได้ระยะอยู่อะ ไม่โดนทิ้งแบบเยอะขนาดนั้นอะ แล้วไงจะ test อยู่จริงๆก็ได้นะ เราต้องทำเพจให้ดีกว่านี้ใช่ เดี๋ยวผมว่า power นะอยากต้องเยอะกว่านี้ power มันแปดร้อยเก้าร้อยมันรู้สึกไม่พอไงก็ไม่รู้เว้ย อยากได้ power สักพันหนึ่งอะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป ทำม้าบล็อกเนาะก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ได้เพิ่มโอกาสชนะให้คุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันช่วยทำให้คุณมีโอกาสชนะเพิ่มมากขึ้นแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณแบบเจอม้า front ที่โหดๆจริงๆอ่ะอาจจะไม่สำเร็จนะครับแผนการนี้นะครับอ่ามันไม่ได้แบบเปอร์เซ็นต์สำเร็จเยอะๆเหมือนกับอ่ารอบสนามไมล์รอบที่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็คือใครที่จะทำก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนที่คนที่ทำไม่ไหวหรือไม่ทำเนี่ยก็ทำม้าแดงได้นะม้าแดงเน้น skill ด่า front เยอะๆประมาณนั้นก็จะพอช่วยได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าม้า front ถ้าโดนแดงไปเยอะๆเหมือนกันก็ตกได้เหมือนกันนะครับจากที่ไปเคยเคย test มาแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะค่อนข้างอันตรายนะถ้าหลุดไปก็เลือกเอาละกันว่าคุณจะทำไหมสำหรับม้าบล็อกผมให้แนวทางได้เท่านี้แหละถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับนี่เป็นการ test จากใน stream ของผมเท่านั้นนะครับถ้าคนอื่นไป test แล้วได้ผลที่แตกต่างยังไงก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ละกันนะหรือส่วนใครที่อยากจะตามล่าหาความจริงว่ามันใช้ได้จริงๆไหมพี่ก็มาหาผมใน stream แล้วกันตอนสองทุ่มในทุกวันนะถ้าวันไหนไม่ไลฟ์จะบอกก่อนหนึ่งชั่วโมงประมาณนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไว้เจอกัน